อืมพอดี บ่บ่เละเนาะมันเละกับบ่แซ่บพี่น้องเลย พอดีกิน พอดีกรุบกรุบขอขอ ทุจาก่อน นมมือนำโดย <laughs> อืม เวลาเพิ่นอยากนั้นเฮ็ดได้อยู่ดอกเวลาหมู่ขอน้ำเพิ่นนี่มีแต่เฮ้อย่างกับน้ำครีมเพิ่นเลยลูก ย่างไปน้ำอ้อยครีมหัวไว้ ย่างไปน้ำอ้อยครีมไป อืม เฮ้ย บ่หยอกมันมานะลูกสิเบิ่ง มักหยอกหมาได้เพิ่นน่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง บ่เก็บบ่เก็บ ไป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 น้ำครีมไปไปน้ำครีมไปลูกไป ไปย่าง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  ฮะ เสะ เออ เป็นใส่รองเท้าเอาพี่น้องเลย ย่างยังบ่ชินสเปะสปะอยู่ <laughs> ทำย่างด้วยเท้าเปล่าน่ะเพิ่นย่างได้อยู่พี่น้องเลย นี่เพิ่นบ่ชินเนาะสนางใส่รองเท้าให้เพิ่น ลุกขึ้นลูกลุกขึ้นลุกขึ้นอึ๊บ ไปแม่บอกให้ย่างไปน้ำครีมผูกปะ ไป ไปน้ำครีมปะ เฮ้ยฝนตกพี่น้องเลยเนาะ ลมฟ้าครึ้มฝนโอ้ยไผยังบ่แล้วให้แล้วหน้ากะ ย่างนี่แหละนี่เนาะ ทางพุ่นก็ยังเกี่ยวอยู่พี่น้องเห็นเห็นเพิ่นเกี่ยวเมื่อกี้นี่เนาะ แล้วก็อยู่แคมบ้านนี่ก็ปั้น ยินเสียงปั้นวุ่นวุ่นอยู่เมื่อกี้นี่ ฝนเพิ่นว่าเทลงมาเลย ย่างจ๊ะ พาเพิ่นลงมากินข้าวอยู่เฮือนป้าพี่น้องเอ้ยกินข้าวกับไก่ทอดเมื่อกี้เนาะป้าเพิ่นทอดไก่ ไว้ให้ ทุจ้าดูลูกทุจ้าป้าลูกแน่ เต๋อ อืมเพิ่นอยากเอาเกลือออกเลย ทุจ้าป้าลูกแน่ลูก จ้าให้ไว้ ทุจ้าก่อนไว้ เฮ้ย เอาทักทายสบายดีป้าลุงเนาะสวัสดีสบายดี พี่น้องป้าลุงกันเบิดสุขุสุคนเด้อพบพ่อกันอยู่เฮือนป้ามื้อนี้ก็ได้เนาะ อ่าแล้วข่าวแล้วน้ำแล้วก็ยังพาเพิ่นลงมาเล่นทั้งพี่คือเก่าแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทั้งเฮือนซ่านทั้งพุ่นก็ยังบ่มีหมู่มีคู่เนาะ น้องนี่นี่เพิ่นก็บ่เห็นเฮือนไก่ก็ได้พี่น้องเอ้ย ลูกสาวลุงเฮิมเนาะ เพิ่นก็บ่ค่อยอยู่ดอกเพราะว่า เพิ่นก็ไปเฮือนเอื้อยเฮือนน้องเพิ่นพุ่นแหละพี่น้องเนาะเฮือนแม่น้องเปียวเฮือน อ่าน้องยุริ แต่เก่าเนาะบ่ค่อยเห็นเพิ่นอยู่เฮือนดอกพี่น้องเอ้ย คนเฮือนแถวนั้นก็บ่ค่อยมีไผอยู่เฮือน ก็ได้แต่พาเพิ่นลงมาดินเฮือนป้าพี่แหละ ใช่ลูก หืม แม่บอกทุจ้าแน่ เฮ้ยห้องน้องจอยบ่ห้องน้องจอยเด้อ ห้องน้องจอยเด้อน้องจอย เอ้ ไปปะไปแล้วป้าลุงเอ้ย อ่าทางป้าใหญ่เพิ่นก็ไป มัดเข่า ทาง นาน้องเคยเพิ่นเนาะน้องเคยลุงใหญ่พี่น้องเอ้ย อ่าที่ว่าเพิ่นไปเกี่ยวข้าวหน้าว่านเมื่อวานนี่แหละเนาะ เพิ่นหาคนเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ยน้องสาวลุงใหญ่เนาะ มื้อนี้เพิ่นก็ไปมัดซอย แล้วก็เรือแต่เอ้ยครีมอยู่เฮือนนี่เนาะ แอะแอะบ่เก็บลูกบ่เก็บ มาเก็บหั่นเก็บนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งยืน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 เอิ้นน้องจ้อยผู้เอิ้นน้องจ้อยผู้ เอิ้นน้องจ้อยไว้ แล้วก็ทาง บ่าวลาวเนาะแล้วก็แม่น้องเชอกับป้าตื้อพี่น้องเอ้ย พากันไปงาน ศพเนาะเพราะว่ามีคนเสียชีวิตพี่น้องเอ้ยญาติเครือเฮานี่แหละเครือญาติเฮานี่แหละ เพิ่นก็ได้เสียชีวิตลงเมื่อวานนี่เมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าสนางก็บ่ได้ไปฝากบ่าวลาวแหละไปพี่น้องเอ้ยเพื่อนเดียวกันเนาะ เป็นลุงพี่น้องเอ้ยเนาะสนางเอิ้นลุง เพิ่นก็ ป่วยมาหลายปีแล้วพี่น้องเนาะปีสองปีเลย เพิ่น ตกรถไถอันนั้นกับพี่น้องอ้าวอ้าวลุกลุก ลุกขึ้นลุกขึ้น อ่ากำลังค้นเข่าสิเดะพี่น้องเนาะ อ่าที่ว่าเพิ่นเกิดอุบัติเหตุนี่กะกำลังค้นเข่าแล้วก็ ตกรถไถว่าซั่นรถไถ อ่า เข้าเกียร์รถไถแล้วว่าหงายหลังลงเลยว่าซั่นเนาะ เพิ่นเพิ่นนั่งนั่งท้ายนะพี่น้องเอ้ยนั่งอยู่ อ่าเฮือนรถไถเพิ่นบ่ได้เป็นคนขับดอกเนาะแต่ว่าคนขับน่ะ เวลาออกรถไถไปบ่ได้บอกเพิ่นเพิ่นเพิ่นก็ตั้งตัวบ่ทันเนาะ ก็พอดี ตกรถไถมาแล้วก็ขยับเนื้อขยับตัวบ่ได้พี่น้องเนาะได้แต่ช่วงเอิก ช่วงล่างลงมานี่บ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย มันก็ช่วยเหลือตัวเองบ่ได้เนาะมีแต่ลูกเต้าแหละซอยพยุง ซอยพลิกเนื้อพลิกตัวเพิ่นป่วยมาแต่พุ่นเลยเพิ่นก็ได้เนาะอย่าเฮ็ดลูกมานะเบิ่ง เบิ่ง แล้วก็ ประมาณสองปีแล้วแหละพี่น้องเนาะที่เราป่วยมานี่ แล้วก็เราก็นอนป่วยติดเตียงมาเลย แต่นางเคยไปหาเพิ่นอยู่เทื่อหนึ่งสองเทื่อเนาะ เทื่อนั่นไปกับเขาแม่น้องไอติมนี่แหละพี่น้องเอ้ยแม่น้องไอติมเขาเบาเล่าว เทื่อสองพาน้องอินเตอร์ไปดินน้ำเล่าวอยู่ตอนน้องอินเตอร์ได้สี่เดือนนี่แหละ เนาะ วันนี้เราก็ไปปะแล้วพี่น้องเอ้ยเราก็เมื่อยสู้แล้วเราก็ได้เนาะบางป้าหลายปีเลย ลูกเต้าก็ เบิ่งแย่งกะ อ่าหลายผู้หลายคนอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเต้าเราก็ได้ ซอยพริกซอยปีนเราขึ้น เมื่อไรอยู่ซื่อๆได้อันนี้แม่บอยทุจ้าปลาลูกแน่ลูก อินเตอร์ อินเตอร์ กินนมปะ กินนมปะทุจ้าก่อน ทุจ้าก่อนลูกใครจะกินนมนะ จ้า <laughs> จ้า จะหน่อยไปซื้อเด้อจะหน่อยให้ไอ้คิมไปซื้อมาซื้อกินเด้อ ซื้อนมหยังนมหยังลูก เอานมหยัง <laughs> จ้า ใส่เกิบมาเพิ่นมื้อนี้พี่น้องเอ้ยผู้ เพิ่นก็ย่างบ่อยากถนัดปานใด เพราะว่าปกติเพิ่นบ่ได้ใส่พี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อเช้านี้เอาหาลือเกิบมาใส่เพิ่นใส่ ที่ไปใส่เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้อหันล่มนะหันล่มนะ ไปเอิ้นลุงก้อยดูเอิ้นลุงก้อยดู เอื้อยอ้ายก็ไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ยสมอยสมีอยู่เนาะมื้อนี้แหละถ้าเลิกโรงเรียนพุ่นแหละ พากันเซลๆอยู่ แล้วก็เหลือแต่เอื้อยครีม ไปไปเรียนน้ำเอื้อยครีมพุ่นไปเรียนน้ำพี่เลี้ยงไป <laughs> พี่เลี้ยงกับเมื่อยเก็บ ฝากพี่เลี้ยงเอาแหละพี่น้องกันเนาะแต่ละมื้อที่ว่าสนางลงไป เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ ให้ไอ้ครีมเอาท่า ใส่ลูก เด้ย วันนี้ก็แล้วเกี่ยวข้าวแล้วเนาะเรียกเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วก็มีเวลาอยู่กับลูกกับหลาน หลายขึ้นพี่น้องเอ้ย เปาะเปาะ เปาะเปาะหายยังคือดีบอกปะลุงดู ฮะอันนั้นนั่นนั่นนั่น หายยังคือดีนะลุกขึ้น ฮึบ นอนใส่ บ่ เป็นได้ไรจะว่าเออนางนอนพี่ เออ <laughs> ให้ให้ไอ้ตาไปจัก ให้ครีมถามว่านอนอยู่เฮือนปะเตอร์บ่เมื่อคืนนี่ว่าซั่น นอนอยู่เฮือนพุ่นแหล้วน้องอินเตอร์ ให้สองสามคืนน่ะพี่น้องก็จักเพิ่นเป็นไปซัง บ่ลูกลุกขึ้น แม่ไปเด้ออันนี้ เอาไว้กำลังดื้อพี่น้องเอ้ย สิห้ามนั่นห้ามนี่ลายกะเครียด ไป ไปลำครีมไป ไปไป ตอนเว้นตามมังคุงกินกับไอ้ครีมสองสามคนเท่านั้น <laughs> โอ้ยไผอยู่พี่น้องเอ้ย เออไปไปไปเอิ้นมาไป มากคืออย่างนี้กับหมูกับหมานะ มันก็ลุงเพิ่นว่า อ่าอยู่ทางลาวเลี้ยงแต่หมาเพิ่นว่าเนาะ หมาแมวก็เลี้ยงพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเฮือนสนางนี่บ่มี มีแต่ว่ามาลงเฮือนป้าพี่แหละ มีหมามีแมวก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ป้าเพิ่นเลี้ยงหมาหลาย เฮือนสนางนี่บ่มีจักตัวมีแต่หมาป้าหมาลุงอะไรพี่น้องเอ้ย ไก่กาคือกันไก่ก็มีแต่ไก่ป้าเตอร์กับลุงจอย ย่างมา ย่างมา ย่างมาเอ๊บเตะกระตุก กินทุ่งซุกวะ อยู่ทุ่งซุกเออจะได้ถ่ายสะดวกเด้อ เพิ่นถ่ายยากพี่น้องเลยเนาะน้องอินเตอร์ อ่าทางเออจ้าเลย ทางป้าป้าเพิ่นว่า อ่าน้องเชอก็เคยเป็นว่าซั่นเนาะมันสิอาจอาจสิเป็นช่วงของมันเพิ่นว่า น้องเชอกับน้องวินก็เคยเป็นเพิ่นว่าเนาะ แต่ว่ามันก็เป็นช่วงหั่นแหละพี่น้องเลยมันบ่ได้ตลอดเพิ่นว่า อาจจะเป็นช่วงของที่ว่าถ่ายยากถ่ายบ่สะดวกเนาะ เดี๋ยวก็ถ่ายง่ายขึ้นเองเพิ่นว่าตอนแรกสนางคิดว่าเป็นน้ำนม เพราะว่าเปลี่ยนเป็นนมงัวแดงให้เพิ่นพี่น้องเลยเนาะ ตอนแรกเป็นนมชง เป็นนมชงแหละอ่าเพิ่นได้ครบหนึ่งปีแล้วสนางก็เลยเปลี่ยนเป็นนมกล่องให้เพิ่น นมกล่องแล้วเป็นนมงัวแดง แหละ เปลี่ยนนมติดเป็นงวนมัวแดงมาแล้วก็ท่ายากเลยพี่น้องเนาะก็เลยคิดว่าเป็นน้ำนมแต่ว่าแม่น้องเชอเพิ่นว่า บ่เป็นหยังเพิ่นว่าอ่าน้องเชอก็เคยเป็นเนาะอาจจะเป็นช่วงที่ว่า ท่ายากแน่เดี๋ยวมันก็เศร้าเพิ่นว่า เอาลองเบิ่ง วานนี่ก็ให้ตาดำตาแดงถ่ายบ่ออก <laughs> บ่รู้ อยู่กับเอื้อยคีมเหมือนกันไอ้คีมโทรตามอึกกระทึกพี่น้องเอ้ย เพิ่นถ่ายบ่ออกไอ้คีมบ่จักความเฮ็ด กินได้หลายหมักหุงนะเออ แต่ก้าวให้กินแล้วก็บ่กินพี่น้องเอ้ยหมักหุงสุกเนาะ พอได้กินอยู่ หมักหุงสุกเพื่อนป้านี่แหละ หมักหุงก็ดกดกเนาะ บ่จักตำบ่จักไปกินสุกแน่ ทำไดสิกิน เพื่อนป้าเตอร์ป้าใหญ่พี่น้องเนาะมีเบิดสองเพื่อน ป้าเพิ่นหักกะหากะไปกี่นี่ ไปกับอ่าสองผัวเมียเพิ่นแหละพี่น้องเนาะ ไปมัดข้าวเพิ่นว่า ยังบ่แล้วแล้วว่าวานเนาะไอ้คิมเนาะ อืม ยังบ่แล้ว ละวานซาวปลายคนละว่าเมื่อวานนี่ หน้าลายลีซะค่อยว่า จนว่ายังบ่แล้ว แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่ แซ่บ <laughs> กำลังพอดีเมื่อยเก็บพี่น้องเอ้ย เก็บหั่นเก็บนี่กินต้องคอยระวังเพิ่นเนาะต้องคอยเบิ่งเพิ่นนะ เพิ่น เห็นนั่นเห็นนี่ก็เก็บขึ้นมาใส่ปากแล้ว กำลังดื้อสำนี้กำลังไปเป็น อืม ไปใช้ลูก ฮะ เด้ย อืมอืมคอยเด้อลูกเด้อระวังของ หาเกือบตัวเองล่มเด้อ <laughs> นอนได้ตื่นดึงแล้วพี่น้อยเนาะนอนแล้วก็พาเพิ่นลงมา นอนแล้วสนั่งก็เก็บเมียนเฮือนซ่านแน่ ว่าเฮาบ่ค่อยได้อยู่พี่น้องเนาะช่วงเกี่ยวข้าวนั่นก็ มีแต่เช้าแล้วก็ลงมาค่ำแล้วก็ขึ้นไปรถเฮือนโฮกหก ก็เลยให้เพิ่นนอนคาบเช้าก่อนนะหาเก็บหันเก็บนี่แล้วแล้วก็พาเพิ่นลงมากินข้าวอยู่พี่ เนาะเพราะว่าบ่ได้นึ่งข้าวพี่น้องไอ้ทั้งเทิงเฮือนเพิ่นก็ได้ นางกับบ่าวลาวก็ลงมาพากันลงมากินอยู่พี่ แซ่บบ่ลูก ติดใจแล้วแบบนี้เนาะ แต่เก้านี่ให้บ่ได้กินมันคุงนี่เพราะมันถ่ายสะดวกแน่นะ เพื่อนปะเตอร์ไปเบิ่งนะคะเมื่อวานเออเห็นหลายหน่วยอยู่หักแต่ว่ามันยังบ่สุก หมากอันตัวเอื้อยปาดหัวไว้นะ ตกสิอ่อนอยู่ดอก หุงสุกอะ เต็มอยู่หลังบ้านปะเตอร์ค่ะ แอะแอะลูกบ่เอาบ่เอานะ บ่เอานี่ทิ่มทิ่มทิ่มเออทิ่มลูก แซ่บบ่ เชะเชะอย่าไปใกล้มาอะไรลูก อืม อืม เชะเบิ่ง เบิ่ง เชะ ไปย่างสเปะสปะไปเด้อ มันเถ่าหน่อยนี่เสะเบิ่งตัวก็ย่างมาหามันอยู่เลย <laughs> ย่างมาลูก ย่างมาย่างมา กัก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 ขอด้วยขอด้วย ขอให้ได้ได ขอให้ได้ได กัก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 ว่ะ ถ้าอีกจักหน่อยลูกเนาะถ้าทางเอื้อยกับอ้ายเริ่มเฮียนจัง อดินน้ำอ้ายเอื้อย ตอนนี้ก็ยังบ่มีหมู่เห็นแล้วเอื้อยขี้เหมือนแล้ว อืม เดี๋ยวไปหาซื้อรองเท้าให้เพิ่นอีกจักคู่นึงพี่น้องเนาะอันนี้สนางซื้อมาตั้งแต่เพิ่นท่านได้ใส่ได้พุ่นนี่เดี๋ยวนี้เพิ่นใส่ก็ยังรวมอยู่อีกหน่อยนึง ใหญ่อีกจักหน่อยเนาะอีกสองสามเดือนพอดีใส่ได้ นี่ก็ได้อยู่ยังรวมส่วนอยู่พี่น้องเลย ระวังของล่มนะลูก เฮิบเฮิบ <laughs> ครึ่งเตือไว้น้ำอยู่เพิ่นหาไอ้ขี้มามาหุงซุกมาละกินหุงซุกกับไอ้ขี้ กินหุงซุกน้ำขี้เด้อ น่ามาพากินเฮาเถอะ ไม่พาอยู่เถอะ เออจะเอางัวลงมากินเพื่อง สุกบ่ เออพอดีกินได้ใช่ไหมมันเละหลายกับบ่แซ่บเนาะ โอเคโอเค ไปไปกินหุงซุกน้ำเค็มปะถูปะ ไปกอกะกักน้ำเค็มปะ ไปลูก ยังมา มาน้ำเค็มพี่ปะ ไปย่างไป ย่างเอาหุงน้ำเค็มไป ย่างมาลูก ย่างมาพี่เด้อเอาไปหุงซุกกันเด้อคุณน่ะอ้าวตะหมากใหญ่พี่น้องเลย ทางนะหายคลิป อืมพอดี บ่บ่เละเนาะมันเละกับบ่แซ่บพี่น้องเลย พอดีกิน พอดีกรุบกรุบ เลยกินสองคนเฮาไม่ใครอยู่ <laughs> ลุงจอยแล้วก็เฮ็ดหัวอยู่พี่น้องเลยเนาะย่านว่า อ่างัวเข่าเราอะงัวเข่างัวออกคนเข่าคนออก เฮ็ดหัวตันไว้ล่ะ มาซอยซอยซอยถ้ากินน้ำนี่ ตอนเว้นยังตามกินสองคนเฮา <laughs> สามสี่คนทั้งไอเตอร์ไอซิมเนี่ยถ้าเด็กๆเรื่องเฮียนก่อนพี่น้องเลย พากันตำหุงกิน นี่เวทเวทเกือบนะลูก ปล่อยปล่อยทิมทิมเอะเอะ เฮ้เฮ้นี่ขี้แอะขี้แอะ เอาหุงน้ำครีมไปขอขอลูกขอ ขอ ขอด้วยขอด้วย น้ำมือยังมีอยู่อะกับขอแล้วเนาะ ไปมาขอมาขอ อืม อยู่นำอ่าฝั่งไทยพุ่น ซ้ำดอกเงียบได้ยี่สิบบาทได้เนาะ อืม ฮะลุกขึ้นอืมหวานจ้อยเลยเต๋อ อืม อายอย มายอย ไปทะเล มาอยู่ซื่อๆเนาะเจ้านี่เนาะ มาอยู่ซื่อเนาะ <laughs> เขาย่างมากก็ย่างไปผู้ อืม เอ้ยปลาลุงจ้าจ้า จ้าเด้อจ้าเด้อนี่ เอาไม้เอาไม้ไปคอนขี้ไม้เด้อไปคอนขี้ไม้ไป บ่ทิ่มเลยตัวนี้นะทิ่มเลยไปไปคอนมาขี้ไม้ไป ลุกขึ้น ไปคอนเอ้ยไม้ไป เอ้ยลอกให้นะเอ้ยเอะเอะเอะโอ้ยยังเก็บขึ้นมากินอยู่เบิ่ง ไปไปล้างไปไปล้างไปไปล้างมือไปเอาไปดูนะเอ้ยให้เอ้ยลอกให้ไม้เอ้ยกัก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  ขอขอ ทุจาก่อน นมมือนำโดย <laughs> อืม เวลาเพิ่นอยากนั้นเฮ็ดได้อยู่ดอกเวลาหมู่ขอน้ำเพิ่นนี่มีแต่เฮ้อ แน่
เรียบร้อย
<laughs> เงียบใหญ่พวกเลยกี้เว้ยอันเอาน้อยๆพอดีจับหั่น เอาไม้ลูกเอาไม้เอาไม้เฮียแล้ว ทาน้ำเบื่อเด้อเด้อ เฮ็ดล่นพี่น้องเอ้ยเอาไม้เอาไม้ แน่ <laughs> ทุจ้าทุจ้า จ้าเลยเอ้ยถ้าอยากกินนะเฮ็ดได้เบิด เวลาหมูคอนะกี่ที่เฮ้อ เฮ้อหอมแก้มแน่เฮ้อ เอ้ยหอมแก้มแน่มะ หอมแก้มแน่
อ่ะ
เอาเอามันคือจ้าไปดูจ้า <laughs> ช่างดี
อืม กินอะไรแล้ว
อืม กินในร้านจะได้ทายสะดวก อืม อย่าเฮ็ดบีบดินเด้อลูกเด้อแม่แม่มเด้อ กัดกินกัดกิน
อ้ำอ้ำ อืม
อืม ไปย่างไปดินบัดนี้ไป นาน
นี่มีอีกมีอีก
โอ้ยเนาะ เอาไม่เอาไม่เอาเตอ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 ลุกขึ้นน่ะน้ำครีมน่ะน้ำครีมน่ะ บายบายบายไปลุงไปบายบายบายก่อน บายเออบายบาย บายเฮ็ดมือเลยลูก บายบายไปสันไปลุงเลยเนาะ นับคลิปนี้ก็ไม่อย่างไรเด้อมาถ่ายคลิปกับน้องอินเตอร์ก่อนเนาะ ช่วงเกี่ยวข้าวนั่นบ่ค่อย ได้เห็นเพิ่นได้ได้พี่น้องเลยเมื่อถ่ายคลิปกับเพิ่นเด้อช่วงเกี่ยวข้าว มีแต่เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำช่วงนั้นก็ได้เนาะ อ่าบัดนี้ก็มาอยู่น้ำเพิ่นให้มันเต็มที่ก่อน เฮ็ดดูมันตกแล้วก็ทิ่มลูกละ ไปสำหรับคลิปนี้ขอขอบใจหลายๆที่เข้ามารับชมเด้อปะลุงเอ้ยเนาะเอะเอะ เอาไหมเอาไหม เอาไหมเด้อ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วปะลุงเอ้ยสบายดีเด้อสบายดี